สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนีนะคะสัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วย ต้นไม้นานาพันธุ์ใช่ไหมคะวันนี้คุณครูนีจะมาสอนในเรื่องประโยชน์ของต้นไม้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้น คุณครูนีมีเพลงเพราะๆมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
จบไปแล้วนะคะกับเพลงต้นไม้มีคุณค่านะคะวันนี้ครูนีจะมาสอนเด็กๆในเรื่องประโยชน์ของต้นไม้ เอ๊ะไหนใครตอบครูนีได้บ้างคะว่าต้นไม้มีประโยชน์อย่างไรใช่แล้วค่ะ ต้นไม้ช่วยให้ร่มเงาบังแดดทำให้เกิดความร่มรื่นนะคะเด็กๆ ต่อไปต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของเราแล้วก็ของสัตว์ต่างๆนะคะ ต่อไปเมื่อต้นไม้บางชนิดออกผล เราสามารถทำไมคะ สามารถนำผลไม้มารับประทานเป็นอาหารได้นั่นเองค่ะ ต่อไปลำต้น ไหนใครตอบครูนีได้บ้างคะว่าลำต้นของต้นไม้นี่สามารถทำอะไรได้บ้าง สร้างบ้านใช่ไหมคะ เรือ สร้างสะพาน สร้างโต๊ะเก้าอี้ หรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ อีกมากมายที่ทำมาจากลำต้นของต้นไม้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ต้นไม้ยังช่วยคายก๊าซออกซิเจนในช่วงเวลากลางวันทำให้เราได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ ซึ่งการได้สูดอากาศบริสุทธิ์ มีผลดีต่อสุขภาพของเราทำให้ร่างกายของเรานั้นสดชื่นนะคะเด็กๆ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ต้นไม้ยังช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เด็กๆ รู้จักไหมคะก๊าซที่ออกมาจากท่อรถของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เป็นสีดำๆเป็นควันนะคะ ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้าเรามีต้นไม้เยอะๆนะคะ โลกของเราก็จะสดชื่นแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้แล้วใช่ไหมคะโหต้นไม้มีประโยชน์เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียววันนี้คุณครูนีมีใบงานมาให้เด็กๆทำกันด้วยนะคะ อย่าลืมทำใบงานเขียนชื่อแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ